ว้า เอาไม่เอา เริ่มเลย
เย่
อันแรกแล้ว
เอาหรือไม่เอา
ไม่เอา
เอาก็ได้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ว้า อันแรกก็ไปเลยนะอาจุ
ฉันไม่อยากกิน
อันต่อไปจะเป็นอะไรอ่ะ
เอาหรือไม่เอา
เอา
ฉันไม่เอา ฉันด้วยนะ
ขนมปัง
เอาหรือไม่เอา
ฉันว่าฉันเอา
งั้นฉันไม่เอา โกโก้โกโก้ดม
ไม่เป็นไร เอาก็ได้
ไม่เอา
คน
อะไรอ่ะ
คืออะไร
ผงหม่าล่า
เอาหรือไม่เอา
ฉันไม่เอา
เอา
เอาหรือไม่เอา
ฉันไม่เอา
งั้นฉันเอา มือกรูบเดี๋ยวนะรสน้ำจิ้มงารสก๋วยเตี๋ยวเรือและรสกลิ่นปูผัดผงกะหรี่ฉันไม่เคยเห็น3รสนี้เลยนะน่าจะเป็นรสใหม่นะเฮ้ยฉันดีใจอ่ะมันเป็นของโปรดฉันเลยอาจุนเธอไม่เอาเองนะก็อดไป
ไปฉันเลยอะ เอา
ไม่เอา
อันนี้ฉัน
เอาฉันเอาซอสมะเขือเทศ และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราได้เย้นี่ของฉันอยู่ฝั่งนี้
ทำไมเธอได้แต่ของดีๆเนี่ย